นักรบ
อย่ากินกันนะน้ำหวานมันมา
นักรบเรากำลัง กำลังจะไปโดน
เฮ้ยอย่าพูดกันดิ ตีข้าศึก หมอปลาหรือจะสู้หมาโหนก นี่ของจริงครับเรียวๆเลย
มันโหนกก็วิ่งก่อนแล้วกัน
ของจริงเลย ไม่มีหน้ามาไม่มี stand-in อ้าวเผา
มามาใกล้ๆใกล้
จะเผากรุงศรีแล้วจะกลัวเหี้ยอะไร เผากรุงศรีแล้ว นี่ของจริงอะไม่ใช่ stand-in มา
ไม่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 ไปถ่ายหลังให้ดูก่อนเลย
อ่ะดูจะๆเลย
ไหนอะ
ไปถ่ายหลังให้ดูก่อนดิถ่ายหลังก่อนดิก่อนจี้อ่ะ
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ไปใกล้ๆไปอีกเดินไวๆจะตากล้องอ่ะ
โอ้โห จะวิ่งทันมั้ยวะเนี่ย
นี่นี่
กระพือกระพือไม่ต้องให้มันลุกเลยลุง
จะจะ
ไหนเลยวิ่งที่ใจเย็น
ดับเลยลุง
เห็นยัง
ใจเย็น
เป่าให้มันดับเลยค่อยๆมันดับเลยค่อยไฟมันดับเลยมันก็จะมีควัน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อนซูม
วางกระดินน่ะ
เห็นยัง
ซูมก่อนซูมก่อน
วางกระดินให้มันดับดิ มันได้มีควันเออมีสักควันก็พอ
อะไรวะ
น่ะจุ่มเลย
เห็นยัง
น่ะจุ่มเลย ต้องเขย่ามันตัวไม่ออกครับ พอแล้วควันเขย่าพอแล้วเขย่าเลย เขย่ากบเนี่ย มือตัดกิ่งดิที่
เราไปจับที่คนดิลองไปจับไปดิ
มันไม่นั้นแล้วพอแล้ว
ฮะ
ไม่เห็นหรอ
ตัดกบเลยเนี่ยตัดนมมันตัดเลยนะ
แม่ง เอาจุดไฟหน่อย
พอแล้ว
ไวเกินอีกหน่อยกันกันเหนียว
เดี๋ยวมันดูดน้ำหวานหมดอ่ะ
เดี๋ยว
อืม ตัดเลยนะ ตัวมันนั้น มันเดี๋ยวพาลมจะดูดน้ำหวานน้ำหวานหมด เบาเดี๋ยวขาดบนเดี๋ยวขาดข้างบน
ไอ้เหี้ยฟุ้งแล้วฟุ้งแล้วชิบหาย
เดี๋ยวมันก็ออกไปนู่น เดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวลังขาด ลังขาดนะคุมมีขุดเลย มีขุดขุดตัวมันออกเดี๋ยวมันก็ได้บิน เออโอ้ลังอ่อนๆเนี่ย
เห็นไหมล่ะถ่ายมาใกล้ๆที่ตากล้องอ่ะ
โอ้
ขุดดิขุดดิขุดดิ
เว้ย
เห็นเห็นที่เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
ขุดดิ ขุดลังมันดิ
เห็นอยู่โห
โอ้โหลังอ่อนๆเลยนะ
ว่อนเลย
น้ำเต็มลังเลยมั้ง ขูดดิมันขูดไม่ออกแล้วมันจะดูดน้ำหวานอย่างเดียวเนี่ยไม่เหมือนผึ้ง
โอ้โหฟุ้งเลย
โอ้มันจะหักว่ะยังไงวะเดี๋ยว
ยังยังยัง
ค่อยค่อยตัด หักตรงปลายน่ะหัวเปื่อนที่ดินฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้นี่
โอ้ยวิ่งว่อนเลยเว้ย
นี่เหรอ
ฝั่งนี้ขูดฝั่งนี้ดิ
ไม่จะตัดยังไงวะ
นักรบบางระจัน
ตัดลึกๆมันนี่ดิเออ
นี่นะ
นี่ หักไม่ได้เลยน่ะเออ นี่ขูดฝั่งนี้มันจะดูดน้ำหวานไม่หมด เออน่ะพอ เละหมดแล้วเละหมดแล้ว เละหมดแล้ว ขูดตัวออก
อือนี่โชว์โชว์โชว์โอ้โห
ขูดตัวฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขูดตัวฝั่งนี้ออกดิ
เลี้ยวๆเลยครับ
เลี้ยวๆเลยครับ
หมอปลาเหรอจะสู้
หมอลุง
หมอลุง หมอปลาจะสู้หมอลุง
ตีไปแล้วบางระจัน
นี่
โอ้โห
หาที่ใหม่ลูกไปหาที่ใหม่นี่ขอขอ
ไป
นี่กูขอ
ทำใหม่เด้อ
ทำที่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างหลุด ล้างหลุดมันก็หมดมีน้ำหวานไหมนะ
นี่
โอ้ยสุดยอด
ไงครับไงเป็นไง
เจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ย
นี่ฝั่งนี้ก้อนนึงเนี่ยฝั่งนี้ก้อนนึงเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ขูดออกดิฝั่งนี้ มีน้ำหวานหรือนะ
ใช้ลิ้นไอ้ปากงับเลยปากงับเลยไหม
อืม
เห็นหมอปลาเขาใช้ปากงับอะ
สุดยอดนักล่ามิม
โอ้โหจะหมดแล้วว่ะ อีกนิดเดียวหมดแล้วเนี่ยไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
เหลือนิดเดียวนี่เหลือแค่นิดเดียวนี่
น้ำหวานพอมีอยู่
เฮ้ยเราแกล้งวิ่งไหม เขาจะได้คิดว่าเราวิ่งที่นี่
โอ้ยังมีอีกหลังนะ
ฮะ
ยังมีอีกหลัง
มีอีกเหรอ โอ้ย
เกือบหมดแล้วนิดเดียวจะหมดแล้วอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงหลังมันจะล่วง
วิ่งไม่ทันเลย
หลังมันจะขาดแล้วนะ
หัวหน้าเผ่า
ไอ้หลังนู้นต่อหลังนี้ใส่กระมังไว้กัน ไม่หักข้างบนออกเลยเอาเดือดกิ่งนึงก็เดี๋ยวล่วงว่า
โชว์โชว์โชว์กล้องนี่โอ้โหมีน้ำเนี่ย
มาตากล้อง
โอ้โหครับ
ลงไปล้างๆมันตากล้องมาเร็ว
นักล่ามิม
โอ้ยแบบนี้มันไปก็เหมือนใจเท้าแล้ว
มันไม่ไปว่ากับเราหรอกมันเล่นล้อเราก่อนแล้วเจย่า
เผื่อมันได้เหตุผลไว้ให้เราแก
มันมีมีน้ำไหมนะ
เหลือหน่อยเดียวจะหมดแล้วจะล้างแล้วต้องถ่ายเป็นกิโล
ตากล้องอยู่ไกลจังเลย
กิโลอ่ะ
โอ้ยเชี่ย ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ ยังยังเหลืออีกลังนึง โอ้โห บุกป่าฝ่าดง บุกป่าฝ่าดงไปถึงไหนแล้วนี่เฮ้ย
เลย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 
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหยังไม่ถึงอ่ะ
นี่มาถ่ายใกล้ๆกัน เร็ว ตากล้องมาใกล้ๆดิเร็ว
โอ้โหมันจะอยู่ลึกเท่าไหร่
เห็นรังอ่ะเนี่ยเห็นรัง
เดี๋ยว
อุ้ยนิดเดียวเอง
ไหนดูดิไหน
เอาเหรอ
นี่ผมใส่หัวจับมั้ง
ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวดูดูดู
หน้าเห็นมั้ยน่ะ
โอ้ไม่ได้ลูกไม่มี
ไหนวะยังไม่เห็นเลย
ไม่มี
มีป่ะมีมั้ง
ไม่มี ไม่มี
ลองลองดูกัน
ลองลองไล่ดู
เดี๋ยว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 ส่องเข้าไปใกล้กัน
เห็นไหมนี่ใต้นี่ ใต้นี่นี่นี่
อ๋ ใหญ่มากเลย
มันยังไม่มีมั้งไล่นี่ ไล่มันจะหนีเปล่า
ถอยถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน นี่
มีแล้ว
เฮ้ยมีแล้วมีแล้วเอาแจ๋วแจ๋ว
ตัด
โอ้ยมีควันเลยตัด
มีแล้วตัวมันขยับแล้ว ตัดได้แล้ว เกี่ยวมีกี่เกี่ยวมันจะล้างแล้วนะ
เออจะล้างด้วยวะ
เอามีกี่เกี่ยวตัวมันออก ตัด นะลูกกระตาลเยอะแยะหมดนะ หลังตะมุนไปเด็ดหน่อยเถอะ
แตกแล้วแตกแล้ว
ตัดเลยตัดขอนมันเลย เก่งก็จะหลุดตูดว่ะ
วิ่งไปทันด้วย
ตัดเลย ตัดแล้วเขย่าเขย่า
สุด จะเดินนำหน้าก่อน โอ้โหนักนักล่ามีม
ผากไปด้วยดิไม่ผากเลยว่า
โอ้ยเชี่ย
ล้างแล้วอ่ะ
พากไงอ่ะเอ้ย
มีน้ำหวานเลย
หวานหมดแล้ว
เอาขึ้นไปเลยสิโอ้ย
โรยนิดเดียว ได้ได้ได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไป
ลูกกระตาล
ไปก่อนเลย
หมดแล้วน้ำหวานไม่เหลือไม่เหลือเลยน้ำหวาน
โอ้ มันดูดหมดแล้ว
แย่แล้วอ่ะ
มันนิดเดียวเนาะ
แก่แล้ว
ไปทำหาเนี่ย
มีอยู่
ตีมีเสร็จขโมยของอีก อ่ะ
ตากล้องไม่ตากล้องไม่พลาดเลยอะ
โอ้โห ยืนยังไม่โอ้ยยืนยังไม่จะอยู่เลย
ไว้เรื่องไหนท้องไหนไส้
โอ้โหมือ มือก็จะถือกล้อง ที่ จะหงายท้องอ่ะ
คนคนคนไปตัดยังไม่กลัวเลยคนถ่าย ไหนท้องไหนไส้เลย